สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ Grand Theft Auto Online ใน part ที่ 158 กันแล้วนะครับสำหรับ part นี้เราก็จะมาเฮฮาและสนุกสนานไปกับ Last Team Standing เหมือนเดิม อยู่กับด่าน RPG ปะทะกับ Insurgent นะครับ เอาละครับสำหรับด่านนี้จะสนุกและฮาแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เอาละมา ได้เวลาแล้วครับตอนนี้ เวลานับถอยหลังกันแล้ว รอบแรกนะครับเราได้เป็นนักซิ่ง Insurgent นั่นเอง เดี๋ยวเราขึ้น Insurgent ไปเหยียบพี่แกเลยนะครับ ขึ้นไปเลย ยิง RPG มาเลยพี่ ผมอยู่ใน Insurgent แล้ว เราไม่หวั่นไม่ไหวอะไรอยู่แล้วนะครับ อยู่ใน Insurgent แล้วรู้สึกอุ่นใจ มาเลยพี่มาเลย โอ้โห ตะเลิด คุณพระ โอ้โห ล่วงลงมานี่เจอแจ็คพอตเลยนะครับ เป็นถังแก๊ส มาครับเรามา ตั้งตัวตรงนี้แหละ เตรียมตัวเตรียมใจเลยพี่ ผมมาแล้วครับผมมาแล้ว คราวนี้เราจะต้องขึ้นไปให้ได้ โอ้โห ขึ้นไม่ได้ อะไรกันเนี่ย มาลองดูกันอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้เราจะต้องทำให้ได้ มาครับมาครับ ของจริง อยู่นี่ต่างหาก หวัดดีครับพี่หวัดดีเฮ้ยอย่าตกอย่าตกขอบคุณ ขอบคุณมาก อะไรเล่า อะไรเล่าอะไรเล่าเหยียบเหยียบเหยียบไปสิ เหยียบไปสิ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมาเอา warp warp มี warp เฮ้ยเฮ้ยอะไรยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน โอ้โห ไม่โดนหรอกพี่ไม่โดนหรอกเฮ้ยอะไรอะ warp ไปมาเฉยเลยพี่แกยังไง ยังไงเอาไม่ตาย ไม่ตายเฉยเอ้าเอ้า อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยล่วงไปดิ ตายไม่ตายอีกคราวนี้ ตายไหมต้องตายสิโอ้โห เกือบไปแล้ว มี warp ด้วยนะครับ โอ้ใจหายเลย <laughs> นึกว่าจะ fail ซะแล้ว มาครับ มาดูรอบที่2กัน รอบที่2เราจะได้ถือหัวปีกันแล้วนะครับ หัวปีจ๋า พี่มาแล้วจ้า ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะต้อง เก็บหัวปีมา แล้วก็กาดใส่พี่แกไปเลย จังหวะที่พี่แกกำลังขึ้นรถ เอาไปกินก่อนดอกหนึ่ง นี่แหละนี่แหละตรงเป๊ะ โอ้โหเกือบโดน มาครับจัดไปหนึ่งดอก โอ้โห โอ้ไปไหนคุณพี่ไปไหน ลอยไปไกลเลยลอยไปไกลเลย เดี๋ยวนะ RPG รู้สึกว่า จะไปช้าหน่อยนะฮะ นี่แหละเราต้องยิงดัก เผื่อไว้เผื่อไว้ นี่ จัดไปดอกหนึ่งเซดิเซดิ เสียหลักนะฮะ <laughs> ไปไหนแล้ว ยิงไว้ก่อนครับยิงไว้ก่อนโอ้โหสวยงาม ยอดเยี่ยมนะครับ นั่นแหละนั่นแหละ กลับรถมาเลยกลับรถมาเลยอีกดอกหนึ่ง เต็มเต็มนะฮะ เอาละพี่แก ขึ้นมาก็จัดไปหนึ่งดอก แถมให้แถมให้ ไปไหนแล้วเอ่ยไปไหนแล้ว โอ้โห ข้างล่างเหรอข้างล่างเหรอ เปลี่ยนรถใช่ไหม จะไปเหลือเหรอครับ น้อยเนี่ย เกือบจะจัดการพี่แกได้อยู่แล้วเชียว ตรงไหนตรงนี้เหรอจะไปไหน โอ้โหนี่ดิ แถมให้หน้าแหก อีกหนึ่งอีกหนึ่งโอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้วครับ อยู่ไหนอยู่ไหน โดนไปเยอะโดนไปเยอะ อะไรเราพี่อะไรเรา <laughs> เรียบร้อยเปลี่ยนรถเหรอ สุดยอด โอ้โห ใช้เวลานานมากนะครับ ก็เลยต้องตัดคลิปมาตรงนี้เลย เอาดิเอาดิ คือว่ารอบนี้นะครับ พี่แกเปลี่ยนรถค่อนข้างบ่อย ก็เลยใช้เวลานานนะครับ แต่เมื่อกี้เป็นจังหวะดีของเรานะครับพี่แกลงไปเปลี่ยนรถ ก็เลยทำให้ เรายิงโดนพี่แกเต็มๆนะฮะ สวยงาม เอาละ รอบนี้ขอจัดการหน่อยละกันนะครับ รอบที่แล้วทำผมเสียเวลามาก มายิงมาเลย ยิงมาเลย ยังไงล่ะคุณพี่ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ เราเจอกันอีกแล้วเรามาเจอกันอีกแล้ว ยิงมาสิยิงมาสิ ยิงมายิงมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ อันแน่ อันแน่ไม่โดนครับไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดน <laughs> เดี๋ยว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 โอ้โอโอ้โอ พี่แกไม่ตายนะครับโอ้โห เดี๋ยวนะ ไวเหลือเกิน โอ้โห รอบนี้ก็อ่อนให้นะฮะ แหมไม่ได้เลยเดี๋ยวเกมจะจบไว เราก็ต้องอ่อนให้พี่แกหน่อย ก็มีการแถเล็กน้อยนะครับ รอบนี้แหละ จะใช้เวลานานอีกหรือเปล่านะครับ มาดูกัน เดี๋ยวเราจะจัดการพี่แกแบบรวดเดียวไปเลย จะทำได้หรือเปล่ามาดูกันนะฮะ ขอแค่อย่าเปลี่ยนรถบ่อยแล้วกัน ยิงดักไว้ครับ จังหวะแรก จังหวะแรกเราต้องยิงดักไว้ มาเลย ขับสายไปสายมาก็เท่านั้นแหละ แท่นตรงกลางเหรอเอาไปกินก่อนหนึ่งดอก ไปไหนไปไหนนี่ ความแม่น RPG ของผมไม่เป็นรองใคร โอ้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  เปลี่ยนรถเหรอเปลี่ยนรถเหรอ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน เดี๋ยวพี่แก ลงรถแล้วนะครับลงรถแล้ว โว้วโว้ว ฮัลโหล นี่นะครับดูอย่างตรงนี้ก็รู้แล้ว คู่แข่งของเรานี่ขยันเปลี่ยนรถเหลือเกิน นะฮะ ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยไปไหน ตรงไหนครับจะขึ้นตรงไหนตรงนี้เหรอ ตรงกลางตรงกลาง จัดไป อ้าวหายไปไหนแล้ว มาสิมาสิ เอาไปกินครับเอาไปกินอย่าบอกนะขับไปเปลี่ยนรถอีกไม่เปลี่ยนนะฮะไม่เปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม ขึ้นมาแล้ว โอ้โหไม่โดนไม่โดนโอ้โห นี่แหละ ซ้ำซ้ำไปเด ต้องซ้ำนะครับจังหวะนี้ต้องซ้ำ ไปเปลี่ยนรถอีกแล้ว ไม่เปลี่ยนขอบคุณมากพระเจ้า โอ้พระเจ้ามาเลยตรงกลางตรงกลาง ไปขวายังไงโอ้โหเต็มเต็ม เซดิถึงกับเซ อ้าวอ้าว เฮ้ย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  ขึ้นมาทำไมเฮ้ยโอ้โห ขึ้นมาทำไมเดี๋ยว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  โอ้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  โอ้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 โหโอ้โห ลุกครับลุกครับลุกครับ เร็ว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  นี่นี่ <laughs> สวยงาม เรียบร้อยไปดิ โอ้โห เมื่อกี้นี่ใจเต้นตุบๆเลยนะครับ อ้าว มี WTF ด้วย <laughs> อะไรเราคุณพี่ สู้เราไม่ได้เหรอ เป็นไงล่ะขอแก้แค้นนะครับ รอบที่แล้วทำเราไว้แสบมาก จัดไปดิ เราชนะมา3รอบแล้วนะครับ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่า มาดูกัน พอเราขึ้นไปแล้วเราจะต้องรีบจัดการพี่แกนะครับ ถ้าไม่รีบจัดการเราอาจจะ ระเบิดก็ได้ มา อยู่ไหนอีหนู เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะไปเหยียบถึงที่เลย นี่นี่ จ๊ะเอ๋ ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนไปกันไปไหนไปกันอ้าวเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห จังหวะนี้ ขอลงก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร วาร์ปอีกแล้วนะครับ พี่แกวาร์ปอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรกันเนี่ย งงเลย ไม่เอานะอย่าวาร์ปสิ เราจะต้องขึ้นไปใหม่นะฮะ เสียดายมากเมื่อสักครู่นี้ จะยิงดักเหรอยิงดักเหรอ จ๊ะเอ๋ <laughs> ยังไม่ขึ้นไปหรอกนะ ไปกันต่อครับไปกันต่อ มาลองดูกันอีกสักครั้ง นี่แหละ คราวนี้เราจะต้องขึ้นให้ได้ ยิงมาเลยยิงมาเลย ยิงมาเลย โอ้โหอย่าอย่าอย่าสวยงามสวยงาม มาสิ มาสิมาสินี่นั่นไง warp อีกแล้ว โอ้โห ขยัน warp เหลือเกินเอาไปดิเอาไปดิ <laughs> ยิงโดนตัวเองไปซะ สวยงาม ถ้าทางพี่แกคนนี้จะหัวร้อนเลยนะครับ <laughs> ถึงกับพิมพ์อะไรมามากมาย เสียใจด้วยพี่ พี่ไม่ผ่าน ครั้งนี้ไม่ผ่านนะฮะ <laughs> โอ้ มี replay ด้วยโอ้โห ฝันไปเถอะพี่ โชคดีนะครับ ของดีมีให้ดูรอบเดียว เอาละครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้ก่อนเอาไว้มาสนุกกันใหม่ใน part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีจ้า